ไปไหนอะลูก
วันนี้
ออกไปตรงนี้ ครั้งนี้นะคะ เรม่าเป็นโรคมือเท้าปากนะคะ แล้วก็จะเป็นตุ่มๆ
ไป ไป ไป
ตุ่มๆขึ้นเลย
ไป
ตุ่มๆเนี่ย
อ่าเรม่าเป็นอะไร
ไหล
เรม่า เรม่าเป็นอะไรครับเที่ยวนี้
ไหล
เรม่าออกจากโรงพยาบาลสองวันกลับเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ
ไหล ไหล
ครั้งนี้เรม่าเป็นอะไร เอาเรม่าบอกไหล น้ำเกลือไหลใช่ไหม เนี่ยน้ำเกลือไหลเข้าไปในตัวเรม่า ให้เรม่ามีแรง
ไหนเรม่าเจ็บตรงไหนชี้สิ
ไม่
ออกไป ไปไหนอะลูก
วันนี้
ออกไปตรงนี้ ครั้งนี้นะคะ เรม่าเป็นโรค มือเท้าปากนะคะ แล้วก็จะเป็นตุ่มๆ
ไป ไป ไป
ตุ่มๆขึ้นเลย
ไป
เรม่าก็บอกว่าคันทั้งวันเลย อุ้ยเจ็บนม เจ็บนม
เริ่มจากอะไรอาการ
อาการเริ่มแรกเรม่ามีไข้มาก่อนนะคะ
ไปไป
มีไข้ประมาณสามสิบแปด หลังจากนั้น
ไป
เรม่าก็เริ่มคัน ที่ขา เป็นเม็ดๆเนาะ เริ่มคันที่ขาเป็นเม็ดๆ เราก็เลยรีบพาเรม่าไปโรงพยาบาล เพราะเรม่าไข้สามแปดสามเก้า พอพาไปโรงพยาบาลหมอก็เลยดูตุ่มหมอว่าอืมตุ่มเหมือนโรคมือเท้าปากเลย ตอนแรกอะมันมีแค่สามสี่ตุ่มที่ฝ่าเท้าอะ แต่ว่า ผ่านไปแค่คืนเดียวเนาะไข่เนาะ มันขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยอะ แล้วมันก็เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นทุกวัน จนกระทั่งวันนี้เข้าวันที่สี่แหละ ดกเต็มที่เลย โรคนี้ทรมานตรงที่แบบมันขึ้นในปาก แล้วก็กินข้าวไม่ได้ กินนมแม่ก็ไม่ได้ ร้องไห้เลยแม่ก็ปวดนม ป่วยทั้งแม่ทั้งลูก ใช่ไหมได้แม่ แม่ก็เครียดเลยเนาะ ตอนนี้พามาเดินเล่นนะคะ ผ่อนคลายเลยมาก เพราะเขาอยู่แต่ในห้องนานๆแล้วเขาเครียด เปิดเปิดทีเอาไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้เหรอ
นี้
โอเค กินดีนะ
กินอีกนิดนึง อีกนิดนึง อืม อะไรมา
โอ๊ย โอ๊ยแม่แม่เจ็บอยู่
ตึงตึงตึง
โอ๊ยเจ็บอยู่
ไหนแล้วมาเต้นดิ ตึงตึงตึง เออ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 
ตึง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 
เออเออเออ
กินนมไหม ลองดูไหม
กินนมไหมกินน้ำไหมมาก
กินนมแม่ไหม เอาไปเอาตักไปเอาตัก
แม่ นั่ง
นั่งอ่ะแม่แม่นั่งละแม่แม่เจ็บนมมาก
เจ็บ
แม่แม่ต้องประคบนมแล้วล่ะ
เจ็บแม่
แล้วเขาฉลาดมากเลยนะแม่เมื่อคืนนะเขานอนไม่ได้ใช่ปะแล้วเขาเห็นอันเนี้ยเขาบอกให้ใส่ใส่อันนี้
อะไรเนี่ย ไม่มากเป็นไร
ปรากฏพอหยิบอันนี้ขึ้นมาใส่ เงียบ
ไหนทำหน้าไงทำหน้าไงไหน
เออ
ดู
แม่ทำอะไร
แม่แม่
พี่เขามาช่วย
แม่แม่
ไม่เอาแล้วเหรอ
เอา เอาเอา
ไม่เอาแม่ไม่ให้แม่เอาหรอก
เอา
แม่นวดนม
แม่
ได้ยิน แม่ไม่ได้เป็นไรแม่นวดนม แม่นวดนมเฉย
แม่แม่
ไม่ไม่ไม่เจ็บไม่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 แค่มีนมเฉย
ๆแม่ทำอะไร แม่มาเดินเล่นเหรอ ไปไหนครับบ๊ายบายยัง มา ทางนี้ทางนี้บ๊ายบายบ๊ายบายมามาม่ามาเดินเล่นมาม่าเดินเล่น มาเซเว่นนะ เอาเปล่า เอาอันไหน เอาไหม เหลือง สีอะไรสีอะไร
เหลือง
สีเหลือง
เอา
เอาดีใจเปล่า
เกะ
ขอบคุณครับหรือยัง
ครับ
ยังไม่เห็นขอบคุณครับสวยๆเลย
ครับ
ไหนเอาไหว้ด้วย
ครับ
ครับ
เกะ
บอกแม่ก่อนชอบไหม
ชอบ
ชอบเอ๊ะ ใครซื้อให้
ชี้
ใครซื้อให้
น้าให้
น้าให้ ดีใจไหม
ไก่
ชอบเปล่า
ชอบ
หรอ สีอะไรมันสีอะไร
ชี้
สีอะไร แล้วสีอะไร
อืม
แกะปะ
เกะ
ยิ้มหวานก่อน ไหนยิ้มหวานก่อน อ่ะไม่ยิ้มหวานไม่แกะแล้ว ไหน เอ๋เอ๋ ไหนมีกี่คันแล้วเนี่ย
ทู
ฮะ
ที
สีอะไร
โฟร์ซิก เวนอีกเทน
ฮะ เทน มีกี่คัน
อีกเทน
มาบายบายกล้องยังลูก อืม
จีนะ
ซบอกป๊าป๋า ซบอกป๊าป๋า
จี
อมอิว